สวัสดีครับอยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ มาเจอกันกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้ภารกิจเร่งด่วนครับ เขื่อนแตก เขื่อนร้าวครับ ให้รีบ ไปกั้น บดอัดดินใหม่ครับ เขื่อนร้าว ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าครับ ก็ จานเบนก็เร่งรีบมาย้ายให้ครับ ก็ยังอยู่กับเจ้าแคทสามศูนย์ ดี ทู อยู่เหมือนเดิม หรั่งเกเดอร์ก็รับตำแหน่งครับเจ้าแคทสามศูนย์ ดี ทู ครับวันนี้ จานเบนก็ กำลัง เตรียม จะเดินหน้าหน่อยครับ เดินหน้าหรือเปล่าไม่เดิน งานเร่งด่วนอย่างนี้ คนส่งก็ <laughs> ต้องต้องขอผ่านทางก่อนนะครับ ในเมื่อ โรเบิร์ตของเรายังไม่ว่าง เราขอขึ้นหางปลาไปก่อนแล้วกัน ถ้าไม่เร่ง เขื่อนแตกแน่ครับหรั่งเกเดอร์ก็เดินขึ้นไปเลยครับ เดินขึ้นไปเลย ขึ้นอย่างนี้แหละโหดๆหน่อยไม่เป็นไรหรอกมั้ง หรือ อาจจะโหดหน่อยครับต้องขออภัยครับ <laughs> เสร็จแล้ว หวังว่าอย่าเจอตาช่างนะครับ <laughs> นะครับไปเจอกันที่ เขื่อนครับ โอ้สวยซ้ำสองครับยิ่งรีบๆอยู่ นี่ครับยางระเบิดคู่เลยครับ นี่ครับดูยางระเบิดคู่ครับไปไม่ถึงเขื่อนครับ ต้องลงกลางคัน โอ้ไอคนยิ่งรีบๆอยู่ครับ ยิ่งคนยิ่งรีบๆอยู่ ก็เกือบถึงแล้วครับเหลืออีกประมาณ ร้อยกว่าเมตร ก็ ยางระเบิดก่อน ต้องลงแล้วก็เดินไปครับ ไปกดตีนช้างให้ ถึงพื้นก่อนครับ เวลาเรารีบก็มีอุปสรรคอย่างนี้แหละครับ เกือบถึงเขื่อนแล้วครับแต่ ยางระเบิดก่อนระเบิดคู่เลยครับ นี่ โอ้ อุตส่าห์ ผ่านอุปสรรค ตาช่าง คนส่งมาได้แล้ว เดี๋ยวให้จานเบนซ์เดินแมคโครไปให้ครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่เขื่อนแตกครับ ก็ให้จานเบนซ์เดินแมคโครไปให้ครับผมก็ขับ รถกระบะตาม เทรลเลอร์มันขยับไม่ได้ครับยางระเบิดคู่เลยครับ ก็อีกประมาณ อีกประมาณกี่เมตรเนี่ยน่าจะเกือบถึงเขื่อนแล้วแหละครับ เกือบถึงเขื่อนแล้ว ไหนเขื่อนตรงไหนน้อ โอ้ก็อีกไกลเหมือนกันตัวนี้ ก็ ก็ยังอีกไกลอยู่ครับ น่าจะนู่นแหละป่ายูคาข้างหน้านู่นแหละน่าจะเป็นเขื่อนครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ